อุ้ยโทษโทษโทษขออภัยขออภัย เฮ้ย โอเค มา เอาแล้วครับวันนี้จะมาสอนการแปลงร่างเป็นมาไรเดอร์ จีโอเอ้ยเซเบอร์เออ มา ตอน ตอนจบของเรื่องราวฉันจะเป็นคนกำหนดเองไอ้พวกชั่ว เตรียมโอ๊ย โอ๊ย เตรียมตัวตายได้แล้วไอ้พวกชั่ว มันตำรวจฉันนี่ ตอนจบของเรื่องราวฉันจะเป็นคนกำหนดเอง
จัว
นี่อย่าเพิ่งไปดิ เฮ้ยนี่
จีโอ ก็สเต
ซึ่งไม่เคยโลกเลยไม่ไรดาบวันที่อัต เฮ้ย
ไปเลย
ตุนเด เวน จีโอ พเนส ดาบไร้ค่าย เฮ้ย โอ้ยตายเป็นกรรม